ลูกสาวผวาพ่อตายไปแล้ว2 ครั้งฟื้นกลับมาแต่ไม่ใช่คนเดิมสงสัยสัมภเวสีที่วิ่งผ่านบ้านเข้าสิง ลูกสาวร้องหมอปลาพ่อเสียชีวิตไป2 ครั้งแต่พอฟื้นกลับมาแล้วไม่เหมือนพ่อคนเดิมสงสัยสัมภเวสีเข้ามาสิงร่างเคยไปปรึกษาพระหลายที่พระบอกพ่อเสียไปนานแล้วคนที่มาอยู่คือคนอื่นช่วงวันพระวันโกนจะมีกลิ่นเน่าลอยออกมาจากตัวพ่อตลอด ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและได้พูดคุยกับนางสาวดีนามสมมุติและนางสาวใจนามสมมุติลูกสาวของคุณพ่อรายนี้โดยนางทันจีราและนางปารณีเปิดใจกับทีมข่าวว่าพ่อของตนป่วยหลายโรคหลังจากนั้นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีก่อนพ่อติดโควิด -19 และทำให้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงหลังจากนั้นอาการของพ่อก็ทรุดลงเรื่อยๆจนกระทั่งพ่อหยุดหายใจไป ประมาณ10 นาที ตอนนั้นตนเองและลูกของพ่อทุกคนก็ทำใจและเตรียมที่จะจัดงานศพให้พ่อแล้วแต่อยู่ๆพ่อก็กลับมาหายใจอีกครั้งและใช้ชีวิตเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แบบนั้นซึ่งตอนนั้นที่กลับมาตนมั่นใจว่ายังเป็นพ่อของตนอยู่เพราะจำลูกได้หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนพ่อก็หยุดหายใจอีกรอบตอนนั้นหยุดหายใจไปประมาณ10 นาทีแล้วก็ฟื้นกลับมาอีกรอบ แต่หลังจากนั้นอาการของพ่อก็ดูแปลกไปทั้งท่าทางและสายตาที่มองลูกและมักจะพูดคำหยาบช่วงหลัง6 โมงก็จะขอข้าวกินตลอดนอกจากนั้นยังชอบกินข้าวเสียงดังกินแบบมุมมามและชอบเคาะฟันถ้าไม่ให้กินก็จะโวยวายและด่าทออยู่เสมอซึ่งอาการแบบนี้พ่อของตนไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเพราะปกติพ่อเป็นคน พูดดีกับลูกและเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอและไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับข้าวของตนเองและมีพฤติกรรมแบบนี้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วส่วนเรื่องที่ทำให้ตนฉุกคิดว่าคนนี้อาจจะไม่ใช่พ่อก็เพราะว่าพ่อตนเองเป็นคนสะอาดมากและตามร่างกายไม่มีแผลเลยแต่มีกลิ่นเหม็นเน่าและมีน้ำเหลืองไหลมาติดอยู่ที่ผ้ารองตลอดโดยเฉพาะวันพระและวันโกนกลิ่นจะแรงกว่าปกติ นอกจากนั้นเมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วพ่อมีแผลที่อวัยวะเพศบวมและมีเลือดไหลออกมาตลอด คนเองก็พยายามหาทางรักษาแต่พอผ่านไปได้ประมาณ3 วันแผลตรงนั้นก็หายเป็นปกติเหมือนไม่เคยไปแผลมาก่อนเลยตอนนั้นตนก็รู้สึกตกใจที่ผ่านมาตนเองเคยไปปรึกษาพระมาหลายวัดเขาก็บอกเป็นเสียง เดียวกันว่าพ่อตนตายไปนานแล้วแต่คนที่มาอยู่ไม่ใช่พ่อเป็นคนอื่นแต่ตอนนั้นพระสงฆ์เขาก็ช่วยไม่ได้เนื่องจากไม่ใช่กิจของสงฆ์ยอมรับว่าตนเองนับถือศาสนาคริสต์และเคยไปปรึกษาแต่ทางนั้นบอกว่าพ่อตนต้องชดใช้บาปซึ่งการให้คนมาทำพิธีแบบนี้มันผิดหลักศาสนาแต่ตนไม่อยากเห็นวิญญาณอื่นมาใช้ร่างของพ่อแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ตนได้อัดคลิปตอนคุยกับพ่อแต่คนที่พูดกลับไม่ใช่พ่อและบอกว่าคนเองชื่อนรงค์อายุ70 ปีบ้านอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็วิ่งมาเจอบ้านหลังนี้แต่กลับไม่ถูกแล้วตนเองอยู่ที่กรุงเทพมีบ้านหลังเล็กๆอยู่แต่ที่นี่มีบ้านหลังใหญ่อยู่สบายก็เลยชอบแล้วมาอยู่ด้วยที่ผ่านมาก็เคยบอกให้นรงค์ออกไปจากร่างพ่อแต่เขาก็ไม่ยอมออกไปก็จะหลอกไปเรื่อยๆว่าจะไปแต่ก็ไม่ไป ส่วนถ้าหมอปลามาทำพิธีแล้วพ่อจะเสียชีวิตตนเองและลูกคนอื่นๆของพ่อก็ทำใจกันไว้แล้วแต่ตนเองไม่อยากเห็นใครก็ไม่รู้ว่าใช้ร่างของพ่อแบบนี้เพราะมันทุกข์ทรมาน สาวโพสต์พ่อป่วยติดเตียงอำเภอให้หามร่างมาทำบัตรประชาชนเพื่อใช้เบิกหลวงสุดท้ายพ่อเสีย สาวโพสต์พ่อป่วยติดเตียงอำเภอให้หามมาทำบัตรประชาชนเพื่อใช้เบิกหลวงรุ่งขึ้นเจอข่าวเศร้าพ่อเสียชีวิตตัดพ้อระบบราชการไทยจะต้องแบกผู้ป่วยลำบากลำบนมาอำเภออีกกี่คนถึงจะปรับปรุง ผู้ใช้ Facebook ชื่อแพรงทองเจบูลได้โพสต์เรื่องเศร้าพ่อป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เจ้าหน้าที่บอกต้องแบกผู้ป่วยมาทำบัตรประชาชนเท่านั้นตัดสินใจพาพ่อมาทำด้วยความทุลักทุเลแต่วันรุ่งขึ้นพ่อเสียชีวิตทันทีโดยระบุว่า ฝากอ่านแล้วช่วยแชร์ทีนะคะบัตรประชาชนคุณพ่อหมดอายุแต่คุณพ่อติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และอาการไม่ดีมาตลอด ถามแล้วถามอีกว่ามีวิธีอื่นไหมคะที่จะไม่ต้องแบกผู้ป่วยมา มันทุลักทุเลมากนะคะเพราะคุณพ่อช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เลยย้ำแล้วนะคะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยมีเอกสารมอบอำนาจมาได้ไหมคะแล้วให้คุณพ่อปั๊มนิ้วมือมาหรือมีเจ้าหน้าที่ทางอำเภอไปตรวจสอบที่บ้าน ทางอำเภอยืนยันว่าต้องแบกผู้ป่วยมาค่ะจะติดเตียงอาการหนักใส่รถเข็นรถนอนเดินไม่ได้ใส่สายมากมายหรือเครื่องช่วยหายใจก็ต้องมาทำบัตรที่อำเภอค่ะต้องมาให้รถพยาบาลไปแบกมาค่ะบัตรคนพิการถ้าหมดอายุก็ต้องมาทำใหม่ค่ะแบกไปที่ศาลากลางจังหวัดเหมือนกันหลายๆคนก็ต้องแบกไปทำค่ะ สรุปแบกคุณพ่อมาทำบัตรประชาชนใหม่วันที่ 7 มิถุนายน 2566 คุณพ่อเสียชีวิตวันที่ 8 มิถุนายน 2566 มาแค่ถ่ายรูปจบที่เหลือใช้ข้อมูลเดิม ถามว่าทำไมต้องทำคุณพ่อยังต้องใช้เบิกจ่ายตรงและรับสิทธิ์จากทางโรงพยาบาลที่คุณพ่อรับยาต่างๆรักษาอยู่ค่ะเบิกหลวงเพราะพี่ชายเป็นทหารค่ะ อะไรคือระบบราชการไทยแล้วบัตรประชาชนใหม่ของพ่อจะใช้ตอนไหนดีในเมื่อวันนี้พ่อไม่อยู่แล้วค่ะถามว่าจะต้องแบกกันไปอีกกี่เคสและต้องเสียชีวิตอีกกี่คนน่าหดหู่ใจสิ้นดีอำเภอเมืองปทุมธานีศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทานทีมปู่ช่วยกันแชร์และแก้ไขระบบราชการทีค่ะ